สวัสดีค่ะ แป้งนะคะ แอดมินกลุ่มรอบรู้เรื่องศัลยกรรมค่ะ คือเป็นคนที่ไม่มีหน้าอกเลยหรือเรียกได้ว่าอกไก่เลยนะคะ ก็อย่างที่สังเกตเห็นนะคะ อย่างเงี้ยแป้งจะใส่สายเดี่ยวปุ๊บมันจะแบน เรียบไปเลย แล้วเราก็ชอบใส่บิกินี่ด้วยนะคะ พอเวลาใส่บิกินี่เราก็เริ่มแบบไม่มีความมั่นใจอะค่ะ ก็เลยตัดสินใจมาทำศัลยกรรมค่ะ คือทุกวันนี้นะคะเทคโนโลยีมันก้าวไกลแล้วการทำศัลยกรรมเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด แต่ประเด็นที่จะต้อง ศึกษาให้ดีก็คือ 1 ตัวของสถานพยาบาล 2 ประสบการณ์ของหมอ และ 3 การดูแลหลังการขายนะคะ คือแป้งเลือกโรงพยาบาลเลอลักษณ์ก็เพราะว่ามีครบทั้ง 3 อย่างนี้เลยนะคะ แป้งเลือกทำแบบคุณหมอกิตติศักดิ์ซึ่ง รู้สึกว่าเราจะต้องปลอดภัยแน่นอน แล้วก็ทีมงานดูแลดี แป้งคิดว่าที่นี่ก็เป็นทางเลือกที่ดีอย่างหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอแป้งอีกครั้งหนึ่งนะคะ อันนี้ก็ทำหน้าอกมาครบ 5 วันแล้วนะคะ ความรู้สึกหลังทำก็คือแบบ ความเจ็บก็มีแค่วันแรกเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นก็ได้พักนอนโรงพยาบาล 1 คืน มีพยาบาลดูแลแบบตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ กลับไปพักฟื้น 5 วันกลับมาถอดผ้า ก็รู้สึกประทับใจมากค่ะที่เลือกทำหน้าอกที่นี่นะคะ 1 รู้สึกปลอดภัย 2 รูปทรงหน้าอกที่เห็นวันนี้คือประทับใจมากเหมือนที่เราหวังไว้จริงๆว่าอยากได้ไซส์ประมาณนี้อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็พนักงานทีมงานแพทย์อะไรทุกคนดูแลดีมากๆเลยค่ะ